สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับนะมาชี้เป้ากันครับ คันนี้เป็นตัว LH 112นะครับนะเป็นรถปี 37 ครับ ตัวตาหวานหน้าแท้นะครับคันนี้เจ้าของบอกไว้ครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับนะ เครื่องยนต์นี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับนะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับเมื่อปี 61 ครับวางเป็นเครื่อง 2L ดีเซลครับไมตี้นะครับนะเชียงกงครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับปี 61 นะครับนะ ภาษีก็ 14 กค 65 ครับนี่ไม่ขาดต่อครับเอกสาร พร้อมโอนครับนะ เลขเครื่องเลขตัวถังนี่ครบครับลงเล่มทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยครับนะก็ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนครับ คันนี้มีเบาะครบนะครับนี่ ชุดแอร์คอมเพรสเซอร์นี่ทำงานได้ปกติครับแผงแอร์หน้าหลังนี่ของใหม่นะครับนะอยู่ครบครับ ลมออกแต่ว่าแอร์ไม่เย็นครับคันนี้ต้องไปทำแอร์เพิ่มครับถ้าอยากจะได้แอร์เย็นๆนะครับ เกียร์เข้าได้ปกติครับช่วงล่างนี่ใช้ได้ครับโช้คแก๊ส4ต้นนะครับนะ ขับนิ่มๆครับ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 64,000 บาทนะครับ ราคาบ้านๆครับใครสนใจก็สามารถ เข้าไปดูตัวจริงได้นะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดตากครับอำเภอเมืองนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับ ลิงก์ด้านล่างคลิปครับจะมี เบอร์โทร รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับก็ข้อความไปถามได้เลยนะครับนะผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้เลยครับ ตรงติดต่อผู้ขายครับใครหาลิงก์ไม่เจอนะครับนะลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับถ้าใครดูคลิปทางโทรศัพท์มันจะมีลูกศรชี้ลงครับเล็กๆกดไปตรงนั้นครับมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาครับแล้วก็จะมีติดต่อผู้ขายแล้วก็ลิงก์ Facebook ครับกดเข้าไปตรงนั้นนะครับนะก็จะมีรายละเอียดเจ้าของรถไว้ให้เรียบร้อยครับถ้าคลิปไหนลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วครับก็บอกไว้ด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ